สวัสดีค่ะ รายการพลเมืองเด็กมาแล้วค่ะ รายการที่จะพาคุณน้องๆหนูๆเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต โดยผ่านภารกิจรอบๆตัวในโลกใบใหญ่ใบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับภารกิจของเด็กๆทั้งสามคนนั่นก็คือน้องหมู น้องปืนแล้วก็น้องเคนะคะ ในภารกิจการเป็นเด็กวัดค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ได้ซาบซึ้งถึงน้ำใจของน้องเคที่ช่วยเพื่อนๆกางกลดนะคะ แล้วเด็กๆทั้งสามก็ผ่านพ้นความกลัวในการนอนกลางป่าตอนกลางคืนมาได้ แล้วก็ยังตื่นไปตีระฆังทันเวลาด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะขอบอกได้เลยนะคะ ว่าจะเจอภารกิจที่โหดหินหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้เด็กๆทั้งสามกำลังรออยู่แล้วค่ะ
เช้าวันนี้เด็กๆทั้งสามคนจะได้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญของการเป็นเด็กวัด นั่นคือการช่วยพระรับบาตรขณะบิณฑบาตครับ ซึ่งเราแบ่งเส้นทางออกเป็นสองสาย คือสายใกล้แต่หนัก สายนี้จะเดินเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้น แต่ของใส่บาตรเยอะและหนักมาก สายนี้เลือกไปได้สองคนครับ ส่วนอีกสายจะเป็นสายไกล ระยะทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร ส่วนของใส่บาตรจะไม่เยอะและหนักเท่าสายแรก มาดูกันครับว่าใครจะไปกับใคร และจะเลือกสายไหนกันครับ
อ่ะแล้วน้องๆแบ่งสายกันไว้ยังเนี่ยว่าจะใครจะไปสาย
ผมว่าไปกับอีกคนนึง
น้องไปสองคนใช่ไหมครับ
ครับ
เราเลือกเลือกเอาว่าจะไปสายไหน
ไป ไปสายไกลครับ ใกล้ครับเทต้องมาอีกอันนึงนะ แต่ของเบานะ
เอาละครับ เมื่อปืนกับหมูรวมกันเป็นสองเสียงขนาดนี้ แล้วหนึ่งเสียงอ้วนๆที่ขนาดลำตัวไม่มีผลอย่างเคก็พูดไม่ออก นอกจากยินยอมพร้อมใจ เอาสายไกลไปตามระเบียบ โดยปืนให้เหตุผลถึงการเลือกสายได้อย่างน่ารักน่าหยิกเลยทีเดียวครับ
เพราะเขาอ้วน
แล้วยังไงเกี่ยวอะไรกับสายไกล
เอ้า ผมเลือกฝ่ายไกลแล้ว เขาต้องเลือกฝ่ายไกล ป่ะ
ก็เป็นคนฉลาดอะเนาะแต่ว่าเป็นฉลาดที่อาจจะขาดอ่าฉลาดเหมือนฉลาดแกมโกงนะครับ
เออ เหมือนฉลาดแกมโกงด้วย
แล้วก็อาจจะ มองถึงตัวเองมากไปหน่อย
เอา
แต่ผมว่าเด็กก็คือเด็กนะครับคือถ้าเขามีโอกาสหลายคนก็เป็นแบบนี้
ครับ อืม อืม
เคเองเคก็ต้องรู้จักที่จะ ที่จะกล้ามากขึ้นนะครับนะ
อ่า อ่า ครับต้อง
กล้าที่จะบอกความคิดความรู้สึกตัวเองแล้วก็กลายเป็นการตกลงร่วมกันถ้าเขาคิดว่าเออเอ้ยสองคนนี้เป็นน้องเอ้ยเขายอมเหอะ
อ่า อ่า
ผมว่าดีถ้าอย่างนั้นถ้าเขาคิดได้นะครับถ้าคิดแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็เออเอ้ยขี้เกียจเถียงเอ้ยยอมยอมไปเหอะ
อืม
มันน่าเป็นห่วงเขาเหมือนกันว่าในอนาคตเขาอาจจะถูก เขาเรียกอะไรครับ
ถูกเอาเปรียบอย่างนี้ไหมฮะ
ถูกเอาเปรียบ
อ่า
ได้จากคนรอบข้าง
อืม
เอาละครับแล้วตอนนี้ทั้งสามคนพร้อมกับย่ามคนละสามใบก็พร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสองคู่หูหมูปืนที่เลือกสายใกล้ของหนักกับเคที่เดินไกลแต่ของน้อยกว่าจะเป็นอย่างไรครับ
พี่เบี้ยวสายไหนไปใกล้ใกล้สุด
น้อง นี่เดินตามพระไปเลย
ทางนู้นเหรอ
ครับ
ผมอ่ะ
เดินไปพ้นประตูวัดได้ไม่ถึงร้อยเมตรชาวบ้านก็มารอใส่บาตรกันแล้วครับปืนกับหมูก็ออกสตาร์ทการทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว ในขณะที่เคก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์เหมือนกันครับซึ่งการช่วยพระรับของบิณฑบาตเด็กวัดจะต้องเดินไปทางขวาของพระจากนั้นก็ไหว้ก่อนที่จะรับของมาครับ
ขออนุโมทนาเจริญพร
สังเกตได้เลยครับว่าในระยะทางที่เท่ากันสายใกล้ที่ปืนกับหมูเลือกนั้นมีคนรอใส่บาตรอยู่ตลอดทาง ทั้งปืนกับหมูก็ยังดูสบายๆอยู่ครับ แต่พอเดินไปได้สักพักปืนกับหมูก็เริ่มยิ้มไม่ออกแล้วครับ
โอ้ยอยู่ข้างหน้าเต็มเลยเนี่ย
อะไรเต็ม
โคตรใส่บาตร พี่แก้วลูก โอ้โห อ่า โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เปิ้ลครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่รู้ คอจะ คอจะหักครับ
แล้วจะไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ไหวนะ
โอ้ยไม่น่ามาทางนี้เลย หนักก็หนัก
ก็เราเป็นคนเลือกสายนี้เองไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ ไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดนี้ แต่มันจะไม่ไหวแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อตกข้างทาง
ในขณะที่สายของเคแม้จะต้องเดินไกลกว่าอีกเท่าตัวแต่ของไม่หนักและเยอะเท่าสายของปืนกับหมูครับเคก็เลยรับมือได้หายห่วง
โอ้หนัก ปวดคอแล้ว โอ้
เป็นไร
เจ็บ ปวด โอ้ย รัดเลือดเลยอ่ะ
กับข้าวหนักขนาดไหนสีหน้าและเสียงร้องโอดโอยของปืนคงยืนยันได้เป็นอย่างดีครับส่วนหมูแม้จะแบกกับข้าวที่อยู่ในย่ามจนไหล่แทบทรุดแต่หมูก็อึดอดทนไม่บ่นสักคำเลยครับ ตอนนี้เหลืออีกเพียงไม่ถึงครึ่งทางเท่านั้นมาลุ้นกันครับว่าทั้งสองคนจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่
โอ้ครับ
ครับ
ตอนนี้คิดว่าจะไหวไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไหว
ไหวไหม
ไหวครับ
อ่าไหวนะ
ครับ
คิดว่าจะเดินถึงวัดไหมครับ
ถึงครับ
แล้วถ้าสมมุติมีญาติโยมเขามาใส่บาตรเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยเราจะถือจะถือไหวไหมเนี่ยดูมือแล้ว
ไม่ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอ เราไม่ไหวจริงๆเดินไม่ถึงไม่ถึงวัดเนี่ยจะทำยังไง
พักก่อน
พักก่อนนะ
เหล่าถุงกับข้าวที่สร้างปัญหาตลอดทางที่ผ่านมาตอนนี้ปืนรู้แล้วว่าจะต้องจัดการอย่างไรครับ
ทำไมครับ
เอาไปย่างครับ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงเลย
ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็จะทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งสิ้นครับถึงแม้ปืนอาจจะช้าไปบ้างแต่อย่างน้อยก็ทำให้ตลอดทางที่เหลือปืนก็ไม่ต้องเจ็บมืออีกต่อไปครับ
ทำไมเราไม่คิดที่จะทิ้งไว้กลางทางเลยอะ ตอนนั้นอะ
พระต้องฉัน
คือถ้าเราทิ้งไว้กลางทางเนี่ย พระไม่ได้ฉันแน่นอนเช้านี้ใช่ป่ะครับ
ครับ
แล้วทำไมเราไม่ฝากคนอื่นแล้วเราก็เดินมาตัวเปล่า
ถ้าท่านอย่างนั้นเป็นเห็นแก่ตัว
อืมคือถ้าทำอย่างนั้นเราก็เห็นแก่ตัวใช่ไหม
จะถึงวัดแล้วรู้สึกไง
รู้สึก หนัก พักก่อนเด็กเบิร์นพักก่อน ขึ้นมาเลย พักขย่ำเลย ปวดไม่แล้วหรอก
ในยามลำบากนี่แหละครับที่ทำให้เราได้เห็นน้ำใจซึ่งกันและกันตลอดระยะทางสองกิโลเมตรกับภารกิจช่วยรับของบิณฑบาตที่ทั้งหมูและปืนเองก็ไม่คาดคิดว่าเส้นทางที่เลือกจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่คาดหวังแต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งคู่ได้ยอมรับผลของการตัดสินใจด้วยความอดทนความภาคเพียรพยายามในการรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จโดยไม่ย่อท้อครับ
ถึงตอนนี้ทำสำเร็จแล้วรู้สึกยังไง
ดีใจ
เออนะรู้สึกยังไง
ดีใจครับ เคของไม่มีเลยอ่ะ
ส่วนเคก็เช่นกันครับแม้ของอาจจะไม่หนักมากเท่าเพื่อนแต่ระยะทางที่เดินนั้นไกลกว่าเพื่อนเท่าตัวซึ่งเคเองก็ไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจกับเส้นทางที่คนอื่นเลือกให้กลับทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่และเต็มใจครับ
ไม่ช่วยเลย
ยังครับหน้าที่เด็กวัดยังไม่หมดแค่นี้ทั้งสามคนจะต้องมาช่วยกันจัดสำรับกับข้าวสำหรับฉันเช้าหมูปืนและเคต่างช่วยกันขมีขมันขันแข็งเป็นอย่างดีครับ